ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับซีรีส์ธนบัตร สะสมธนบัตรเก่านะครับ ในวันนี้ก็จะ มาพูดถึงธนบัตรนะครับแบบที่9นะครับธนบัตร10บาทแบบที่9กัน ว่า เป็นยังไงนะครับลักษณะเป็นยังไง ธนบัตรในแบบที่9เนี่ยจะมี6ชนิดราคาด้วยกันนะครับชนิดราคา50สตางค์1บาท5บาท10บาท20บาทและ100บาทนะครับ จัดพิมพ์ที่บริษัทโทมัสเดอลาลูนนะครับจำกัด ทยอยออกใช้ในปีพุทธศักราช 2491 ด้วยเหตุที่ธนบัตรแบบ9เนี่ยมีระยะเวลาในการ เรียกว่านำออกมาใช้จ่ายนะครับให้ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยนานกว่า 20 ปี คนในยุคนั้นนะครับในรุ่นนั้นเนี่ย จึงคุ้นเคยกับสีของธนบัตรในราคานี้นะครับ และ ก็มักจะ คือ ถ้าคนที่เขาสนใจในเรื่องธนบัตรเขาเก็บสะสมไว้ก็จะมีปริมาณหนึ่งพอสมควรนะครับถือว่าเป็นธนบัตรเก่าที่สามารถที่จะหา ดูได้นะยังไม่ถึงกับขั้น หายสาบสูญนะครับเพราะว่าใช้ ระยะ ใช้มานานพอสมควร นะแต่หาสภาพที่ใหม่กริบหรือสภาพสวยๆเนี่ย อาจจะมีน้อยนิดหนึ่งนะครับแต่สภาพที่ผ่านการใช้งานแล้วก็มี นะครับ โอเคธนบัตรแบบ9นะครับธนบัตรแบบ9ธนบัตรแบบ9รุ่น5นะอันนี้รุ่นของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่5นะอย่าง ดังจะเห็นได้นะครับจากภาพ นะครับโดย ขนาด 8.7 นะครับคูณ 14.7 เซนติเมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในธนบัตรที่สวยงามแต่ผมไม่มีแบบ UNC แบบที่ไม่ผ่านการใช้งานแล้วอันนี้ผมไม่มีผมมีแต่แบบ ที่มีการผ่านการใช้งาน มาแล้วเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธนบัตร น่าสะสมเหมือนกัน นะครับ โอเค ธนบัตรนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ในช่วงต้นรัชกาล พบว่าธนบัตรแบบ8นะครับมีการปลอมบ่อยนะครับจึงมีการจัดพิมพ์ นะครับกระทรวงการคลังจึงได้สั่งพิมพ์ธนบัตรใหม่จาก บริษัทโทมัสเดอลาลูนนะครับประเทศอังกฤษ เพื่อมาเป็นธนบัตรแบบที่9นะครับแบบที่9รุ่นต่างๆโดยจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีการปลอมแปลงได้ยากขึ้นนะครับมีการปลอมแปลงได้ยากขึ้นและออกจากจำหน่ายมาถึง20 ปีด้วยกันนะครับ ธนบัตรเก่าเนี่ยถือว่าเป็น ถ้าในวงการของนักสะสมเนี่ยถือว่าเป็นของหายากนะครับของหายากเพราะว่าเป็นของที่ ผลิตมาแล้วและผ่านกาลเวลามาแล้วไม่มีการกลับไปผลิตซ้ำแบบเดิมอีกนะครับเพราะนั้นเป็นของที่มี เขาเรียกว่าอะไร ใบหนึ่งก็เลขหนึ่งมีใบเดียวเท่านั้นนะครับ เลขรัน ตาม หมวดหมู่อะไรก็ตามเนี่ยจะมีเลขเดียวเพราะนั้นราคาเนี่ย จึงพอสมควรราคาจากหน้าธนบัตรที่เราเห็น10 บาท เอามาขายตามท้องตลาดนะครับเอามาจัดจำหน่ายให้นักสะสมรุ่นใหม่ๆให้กับคนที่เขาชื่นชอบ ก็ราคาจะขึ้นไปนะครับทั้งลายเซ็นเอ่ยนะครับ ทั้งเลขธนบัตรเอ่ยนะครับที่ถ้าเป็นเลข9เลขมงคลเลขสวยงาม ยิ่งจะทำให้ ราคาแพงขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเก็บเอาไว้เก็บสะสม เก็บไว้ดู นะครับเก็บไว้เป็นเหมือนกับเวลา เราเหนื่อยจากการทำงานเอ่ยเหนื่อยจาก การออกไปข้างนอกนะครับกลับมาก็งานอดิเรกคือ เปิดธนบัตร พลิก ไปแต่ละใบนะครับก็จะเห็น ถึง ความสวยงามนะครับความสวยงามของรูปแบบธนบัตร ที่ผ่านมานะครับซึ่งนักสะสม บางส่วนที่เขาซื้อเก็บไว้ไม่อยากจัดจำหน่าย ก็จะ เป็นในลักษณะนั้นนะครับเอาไว้ชมความสวยงามเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ในเรื่องเกี่ยวกับ ธนบัตรนะว่าธนบัตรแต่ละรุ่นแต่ละสมัยเนี่ยผ่าน กาลเวลามายังไงนะครับมีออกใช้ยุคไหนนะครับแล้วก็ลายเส้นนะครับลวดลายการออกแบบในยุคสมัยนั้นเป็นแบบไหน นะครับก็จะเห็นกันได้ นะ ส่วนอีกบางคนก็เก็บเอาไว้เพื่อลงทุนในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ว่าลงทุนในหุ้นอย่างเดียวลงทุนในเงินฝากกองทุนหรืออะไรอย่างเดียว แต่ลงทุนกับของสะสมก็มีนะครับเพราะของสะสมเดี๋ยวนี้ ขายได้นะคนที่เขาชอบไปตกแต่งบ้านก็ดีไป เอาไว้เป็น งานอดิเรกชอบสะสมเป็นงานอดิเรกเขาก็จะหาซื้อกันเพราะนั้น กลุ่มคนบางส่วนก็จะ สะสมเอาไว้ลงทุนในภายภาคหน้านะครับภายภาคหน้ารอให้ราคามันสูงขึ้นจนพอใจก็นำออกมาจัดจำหน่าย ซึ่ง ไม่ผิดแปลกอะไรนะครับในการที่จะสะสมเอาไว้ ลงทุนนะ แล้วก็อยู่ที่ความชื่นชอบด้วยนะครับ เพราะนั้นธนบัตรที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะสวยงามพอสมควรนะส่วนใครที่ มีธนบัตรนะครับแบบอื่นๆนะครับที่ อยากที่จะมาโชว์อยากที่จะมาให้ชมกันก็ลอง เข้ามาแชร์กันได้นะครับว่ามีธนบัตร แบบไหนบ้างยังไงบ้าง นะครับ หรือว่า นะครับ การสะสมธนบัตรเนี่ยมัน ได้การผ่อนคลายจริงๆนะ ถ้าพูดถึง นะครับ เวลาเราเหนื่อยเราเปิด เราเห็นเราสนุกกับมัน โอเค คลิป นี้ตั้งใจจะ อัดไว้10นาทีนะครับตอนหนึ่ง episode ตอนหนึ่ง ธนบัตรนะเพราะนั้น พูดธนบัตรคงจะพูดไม่กี่นาทีหรอกก็คงจบแล้วเนื้อหาของธนบัตรเรื่องราวอะไรต่างๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะโม้เรื่องอื่นนะครับโม้เรื่องอื่นซะมากกว่า นะครับ นะโอเค ธนบัตรแบบนะครับกลับมาที่ธนบัตรนะครับแบบที่9แบบที่9อย่างที่บอกไว้แล้วเนี่ย เป็นธนบัตร6ชนิดราคานะครับอย่าง50สตางค์ก็จะเป็นในลักษณะสี เขียว นะครับออกสีเขียวแต่ก็จะ เก่าหน่อยเรียกว่าผมไม่มีเลยนะครับน่าจะหายากพอสมควร50สตางค์ และ1บาทนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ5บาทจะออก ดำๆเทาๆดำๆเทาๆนะครับ10บาทจะออกน้ำตาลนะครับน้ำตาล20บาทเขียวเลย20บาทจะออกเป็นสีเขียวนะครับ100บาทจะออกเป็นสีแดงซึ่ง100บาทเนี่ย ก็ เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วแล้วก็มีด้วยเดี๋ยวจะ อธิบายใน episode ต่อไปของธนบัตร100บาท ครับสีแดง โอเค เดี๋ยว เนื่องจากเวลาเหลือพอสมควรเดี๋ยวอธิบาย วิวัฒนาการของธนบัตร วิวัฒนาการของธนบัตรเดี๋ยวไปอธิบาย episode เรื่อง ในอีกเรื่องหนึ่งแยกเลยดีกว่านะครับ โอเค ยังไงใครที่ชื่นชอบในเรื่องธนบัตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปอ่านไปศึกษาข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเว็บไซต์ bot.or.th ได้นะครับจะมีข้อมูลนะครับความรู้นะเนี่ยเป็นความรู้วิวัฒนาการธนบัตรเอ่ยอะไรเอ่ย ซึ่งถ้าใครไม่อยากอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟังนะจะเปิดแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังจะเล่าเรื่องให้ฟังนะแล้วก็มาแชร์กันได้ เนื้อหาของเว็บไซต์ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีเนื้อหาของประวัติความเป็นมาและธนบัตรแบบต่างๆรวมทั้งธนบัตรที่ระลึก แบบอื่นๆที่ออกมาในเทศกาลงานต่างๆนะครับก็จะมีให้เห็นได้ เล่านะครับเรื่องราวนะอาจจะบอกว่าออกมาเนื่องจาก เทศกาลอะไรนะครับ นะก็เป็นความรู้นะใครชื่นชอบก็ไปดูไปหาไปเป็นความรู้ กันได้นะครับ โอเคครบ10นาทีแล้วก็ขอจบ episode นี้เพียงเท่านี้